ไอ้เหี้ย เดอะฮักใครมาเอาเดอะฮักมาวะเนี่ยชิบหายละแล้วต้นที่กูได้มาคลิปที่แล้วมันคือต้นเหี้ยอะไรเนี่ยดอกไม้จันทร์เลยไอ้สัตว์กูได้ต้นดอกไม้จันทร์มาประเด็นคือกูจะเอาไงกับเดอะฮักมากกว่าตอนนี้ดูจากสภาพและแขนนั้นทรงพลังและความเกเรออกมาแล้วกูต้องใช้วิทุกวิถีทางขยี้มันจนกว่าจะตายคาตีนกูแต่ไอ้ต้นดอกไม้จันทร์เนี่ยที่แม่งคนเขาส่วนมากจะบอกว่าตัวแม่งไร้ประโยชน์ ถ้ามันจะขนาดนั้นนะกูก็ไม่ใช้ก็ได้กูจะใช้ทุกวิถีทางในการกระทืบไอ้เหี้ยนั้นให้ตายส่วนต้นมะพร้าวนี่กูเอาไปใช้แน่นอนเว้ยตัวแม่งเก่งจัดเลยถ้ามึงคิดว่ามันเป็นเดอะฮักมึงก็ต้องเจอกับพี่เบิ้มกูพริกกูระเบิดกูแล้วก็อะไรอีกวะเนี่ยแล้วก็ดอกไม้จันทร์นี่เอาดอกไม้จันทร์เอาไปลองหน่อยแล้วกันโอเค50 บาทก็ราคาเท่ากับต้นเงินต้นทองเลยนี่ว่ะโอ้โหคุณเอานานมากนานชิบหายโอ้ช่างแม่งมาเถอะยังไงก็ยังไม่ได้ใช้หรอกตอนนี้เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยวางทีหลังแต่กูจะเอาไงกับเดอะฮักดีวะเนี่ยพอเล่นไปนานๆกูเจอแต่ซอมบี้ประหลาดๆไว้ไอ้เหี้ยเจอแต่ตัวเหี้ยก็ไม่รู้ไอ้สัตว์รอบนี้เจอเดอะฮักโอ้โหสุดยอดเลยมันคงไม่เอาเดอะฮักกูมา jump scare ตอนด่านแรกใช่ไหมแล้วมึงปาข้าวโพดยังไงให้แม่งไม่ติดอะไรเลยวะเนี่ย โอ้โหยังจะกินทันอีกกูจะรอดูความแข็งแกร่งของมึงเดอะฮักเลยโผล่ไหมกูสิโผล่ไหมกูเห็นสิแล้วมึงคิดว่ามึงแน่จริงอะนี่ไงวางดอกไม้จันทร์โอ้โห สุดยอด <coughs> โอ้ยมึงออกเงินผลิตเงิน ไอสัตว์มันออกเงินให้กูจริงด้วยนี่มันต้นเงินต้นทองของแท้แต่ไงมึงไม่ผลิตไอ้ที่แม่งต้นเงินต้นทองที่ผลิตออกมาเนี่ยมึงไม่ผลิตออกมาให้กูมึงก็ไรประโยชน์นี่กูมาทำไมเนี่ยเออช่างแม่งวางไปก่อนเถอะมันน่าจะมีประโยชน์ส่วนต้นมะพร้าวนี่ต้องเอามาวางไว้ด้วย ยังไงมันให้เงินกูจริงด้วยโอ้โหตัวปั๊มเงินเหรอเนี่ยแต่กูมาใช้กระดาษนี้แม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยว่ะชิบหายแล้วกูมาทำไมวะเนี่ยไม่กูถามว่าตัวเองทำไมเนี่ยมึงไร้ประโยชน์ว่ะหายไปซะไอ้ที่กูยังไม่ต้องการเงินตอนนี้เพราะกูรวยมากตอนนี้ตั้งตารอเดอะฮักมาดูซิว่าแม่งจะสุดยอดขนาดไหนกล้ามเป็นมัดๆความเกเรก่อตัวในใจฉัน รู้สึกว่าจะวางข้าวโพดน้อยไปเว้ยถ้ากูมัวแต่มาอย่างนี้แม่งกันไม่ทันแน่นอนว่าแต่ทำไมมันเอาแต่ไอหัวจรวดมาวะเนี่ยเอาอย่างอื่นให้กูเอาจริงนะกูไม่ควรเอาดอกไม้จันทร์มาเลยอ้ายเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกแล้วก็วางต้นมะพร้าวไป คราวนี้ก็น่าจะกันได้เกือบทุกทิศแล้วมั้งถ้าไม่ตกหล่นอะไรอ่ะ เวฟแรกมาแล้วดูซิว่าเดอะฮักมายังเดอะฮักยังไม่มาโอเคสบายใจได้กูเอาข้าวโพดมาตัวเดียวไอ้เชี่ยมันมาแล้วโอ้เชี่ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว แล้วมันก็ยืนเอ๋อไปแล้วใจเย็นนะเว้ยกูจะจัดให้มึงหนักๆเลยสัตว์มึงรอกูแป๊บดูจากสภาพและความใหญ่โตของมึงแล้วต้องขอสัก2ลูกไปเลยรอกูแป๊บกำลังเตรียมพร้อมก่อนโอเคประมาณนี้พี่เบิ้มเปิดก่อนเลยประเด็น แล้วก็ตูม ไม่เห็นเก่งเลยนี่ว่ะเอาเป็นว่าถ้ากูกลัวเดอะฮักกูกลัวซอมบี้มาราธอนดีกว่าแล้วก็กันตรงไหนอีกดีวะตรงมุมนี้แล้วกัน เท่านี้ต้นมะพร้าวกูก็กันทุกที่ทุกทางละไม่น่าจะใช่ปัญหาเอ๊ะจะว่าไปด่านนี้มันมีสไปเดอร์แมนไหมวะลืมดูเมื่อกี้เออช่างแม่งมาเถอะดอกไม้จันทร์มันอยู่ตรงกลางไปแล้วกันสะสมเงินเต็มตัวระเบิดไอ้พวกเชียร์นี่ให้ตายให้หมดเอ้ยดอกไม้จันทร์ถ้ามึงผลิตเพชรออกมาให้กูกูอาจจะใช้มึงก็ได้นะเพชรอะเพชรไม่เอาเงินสลึงอะไอ้เชี่ยมึงแดกดอกไม้จันทร์ไปเลยซอมบี้มึงแดกเข้าไปเลยกูไม่เอาไอ้แม่งแล้วไอ้เหี้ยไรประโยชน์มึงคิดว่ามึงผลิตเงินทองให้กูแล้วกูจะใช้มึงเหรอฝันไปเหอะทุกตัวที่โจมตีไม่ได้มันไร้ประโยชน์ยกเว้นต้นเงินต้นทองอันนี้มันผลิตเงินให้กู กูน่าจะกันครบแล้วนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก มึงลงมาสไปเดอร์แมน มึงลงมาเลย เด้งหมดฮะและไอ้เชี่ยนี่หลุดรอดมาได้ไงเนี่ย มึงคิดว่ามึงตัวใหญ่แล้วมึงเก่งเหรอ มึงเอานี่ไปเลยฮึบตั้มแล้วก็โตนี่เหรอ มีดีแค่ตัวใหญ่เท่าไหร่ละมึงอะเฮ้ย พี่เต้ โอ้เฮีย watermelon ในที่สุดกูได้พี่เต้มาเฮีย mango ของมาต้องลองเลย โอ้โห จัดหนักมึงมาเฮียกันเยอะแยะเลยวะเนี่ย มีซอมบี้วิวัฒกร มีซอมบี้สไปเดอร์แมน มีซอมบี้ตัวตลก ไม่กระดูดยามากเกินไปแล้วก็กลายเป็นบ้า ซอมบี้ส่งเบอร์เกอร์ แล้วก็ซอมบี้เดอะฮัก ดีไม่มีซอมบี้มาราธอน เลย ถ้ามึงจัดหนักให้กูกูจัดหนักให้มึงเหมือนกัน ส่วนต้นดอกไม้จันทร์มึงไปไกลๆเลยสัตว์ไร้ประโยชน์ นี่เดี๋ยวเวลาเราพี่เต้แล้ว พี่เบิ้มกูนี่ใช้ตลอดได้ตลอดจริงๆเลยเว้ย มาเดี๋ยวเวลาเราพี่เต้แล้ว แต่แม่งโคตรแพง แพงพอๆกับไฮด้าเลยเนี่ย แต่ไฮด้ากูแพงกว่าว่ะ มันควรอวดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโว้มาไวดีนี่ไวเหมือนตอนตอบแชทแฟนเลยดิไอสัตว์ โอ้ยเก็บตังค์ยาวๆ300 บาท เก็บตัวแหกแน่เลยกู นั่นแหละมาทางเดียวกันไว้ กูจะได้ฟาร์มเงินยาวๆข้าวโพดตีมันให้ตาย มึงโยนไปข้าวโพดใส่มันมันก็ต้องมีแบบจุกมั่งแหละ เออ นั่นแหละหัวหลุดเลยใช่ไหม300 บาทไอ้ที่โคตรแพงเลย กูต้องเก็บยาวขนาดไหนวะเนี่ยโหสามธงด้วย300 บาทไม่พอมึงมี3ธงเลยเหรอ อีกแค่นิดเดียว อีกแค่100เดียวก็จะได้ใช้พี่เต้แล้ว นี่แหละ โอกาสนี่แหละ ได้แล้วพี่เต้ ไปเลย โอ้โหโยนแตงโม โอ้โหกี่ทีตายวะเนี่ยสามทีใช่ไหมบอกกูทีโอ้โหสามทีร่วงโคตรแรง สุดยอดนี่แหละตัว MVP แทนไฮด้าไฮด้ามันตกกระป๋องเรียบร้อย ไปอยู่tier F ไอ้สัตว์ถูกใจเหลือเกิน ชิบหายลืมกันข้างบน เออช่างแม่ง ดูความเก่งกาจของแตงโมกูซะ ความรุนแรงนี่มันอะไรกัน ความแตกต่างที่ชัดเจนเกินไปอย่างนั้นเหรอ แตงโมตัวเดียวแม่งยังฆ่าไอ้เช่นนั้นได้ยังสบายเลย อะไรวะ ไอหัวจรวด เก็บตังค์ชิวๆวัด หัวกระแปะมึงกันเนยไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่มา กูก็ยังไม่เคยเห็นความสามารถมันอยู่ดีว่ามันทำอาหารอะไรได้ เฮ้ยมึงหยุดเลย อย่ากินแตงโมกูเลยไอ้เชี่ยแตงโมกูไม่ อู้ทุเรศที่สุด น่าสมเพชที่สุด ทำไมแถวบนมันเงียบเหงาจังวะนะยังไงข้าวโพดก็เป็นตัวแบกเกมว่ะ แตงโมมันก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ดี แต่มันก็เก่งชิบหายเลยว่ะ หมดปัญหา กูยังไม่ได้วางมะพร้าวเลย วางไงดีเออช่างแม่งเอาไว้ทีหลังเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แตงโมกูตีหมูด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห สุดยอด สมแล้วเป็นตัวที่แม่งได้เกือบสุดท้ายในเกมเลยใช่ไหมพี่เต้กูเต็ม map แล้ว กูสัมผัสได้ว่าสไปเดอร์แมนมันจะมาในรอบนี้ โอ้โหแตงโมกูตีหมู สุดยอด หัวหลุดคู่ไปดิ แตงโมแม่ง damage โคตรแรง แรงแบบแรงจัดจัดๆแรงจัดจ๋าๆเดี๋ยว วางไอ้เคียนี่ไปก่อน ต้นมะพร้าว นั่นไง วางปุ๊บมาปั๊บเลย สุดยอด กูนี่มี sense จริงๆ มึงแดกต้นเงินต้นทองกูได้ แต่มึงแดกแตงโมกับข้าวโพดอบเนยกูไม่ได้ ในที่สุดก็มาเดินทางมาถึง wave สุดท้ายสักที ไหนดูหน่อยสิ กูกะไว้พวกมึงไว้ทั้งหมดแล้ว มึงไม่มีทางลงมาได้ฮ่าไอ้เหี้ยรถขนกับข้าว ออกไป เดอะฮักข้างบน เดอะฮักอยู่แนวข้างบน เตรียมตัวขบูมตายเฮ้อไม่ได้เก่ง ไอ้เหี้ยนี่ยังรอดอีกนะไอ้สัตว์ไอ้กระดาษเหี้ยนี่เยอะเฮ้ย รอบนี้มาแปลกเว้ย ลายมือสวยจัด สวยจนกูอ่านไม่ออกเลยเหี้ยด็อกเตอร์เอกแมน